คุณทรงชัยเนี่ยเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะนั่นเป็นกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายของตำรวจไปทีนี้สอบถามทนายเจมส์เอาเคสของคุณบีก่อนคุณบีเนี่ยโดนแฝดน้องเนี่ย
ครับ คุณบี ครับ
ลักษณะไม่รู้ว่าจะเข้าฉ้อโกงหรือเปล่าแต่มันก็ดูส่อเจตนาแบบนั้นไปสั่งซื้อสินค้า
ครับ อืม
ได้สินค้าคือสั่งไป1 ล้านบาทได้สินค้ามาในราคาประมาณ
สอง
200,000 บาท หลังจากนั้นไม่ได้แล้วก็ไปขอเงินคืนตอนแรกเนี่ยไม่ให้สุดท้ายตัดสินใจไปฟ้องศาล ฟ้องศาลปุ๊บศาลก็บังคับคดีแล้ว จ่ายมาจนถึงตอนนี้เหลืออยู่ 300,000 บาทไม่จ่ายอีกเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้
ครับ ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของการที่ น้องบีคนเดียวเนาะ
ค่ะ
พฤติการเนี่ยมันยังไม่ออกมันจะมองเหมือนเป็นคดีแพ่งธรรมดานี่แหละแต่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่เขาไปทำแบบเนี้ยกับคนอื่นๆอีก
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าพฤติการออกแล้วพฤติการจะแสดงให้ออกให้เห็นเจตนาที่แท้จริงที่อยู่ในใจของเขาว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำมาค้าขายอย่างจริงจังหรอกแต่
ค่ะ
ส่งบางส่วนเพราะอะไรเพราะกลัวโดนฟ้องคดีฉ้อโกง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำของเขาเนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทำเพื่อปกป้องไม่ให้ตัวเองถูกฟ้องคดีอาญาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ต้องส่งได้ก็คือเขาไม่ส่งเลยอ่ะเอาทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติการของเคสที่1 2 3 4ถ้าเล่าจะเป็น step เดียวกันหมด
ค่ะ
ถ้าเล่าเป็น step เดียวกันปุ๊บศาลจะเห็นพฤติการเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะลงโทษในข้อหาฉ้อโกงได้นะครับและอาจจะเป็นฉ้อโกงประชาชนด้วยถ้ามีการโพสต์เชิญชวนให้
ค่ะ
pre-order สินค้า ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันมีสินค้าอยู่จริงๆในมือเขาไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นลักษณะของ
ค่ะ
pre-order พอรับเงินเขาไปแล้วปุ๊บ คุณทำไมไม่ไปสั่งของแต่คุณเอาไปใช้ในทางอื่น ถ้ารู้ว่าเขาจะเอาไปใช้ทางอื่นจะโอนตังไหม
ไม่ค่ะ
นี่แหละครับคือสาระสำคัญ
ค่ะทีนี้ไม่ได้มีแค่ตัวของคุณบีเท่านั้น
ครับ
มีกลุ่มผู้เสียหายอยู่แต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาคุยกันแบบนี้ทนายบอกว่าอย่าไปเป็นข่าวเลยอย่าไปดำเนินคดีอย่าให้เรื่องมันดังเพราะถ้าดังแล้วเดี๋ยวเขาไม่มีพื้นที่ทำมาหากินเราจะไม่ได้เงินคืน
ครับ คือถ้าทำมาหากินแล้วเอาเงินมาคืนนะครับเขาคืนไปตั้งนานแล้วครับ
อืม
เธอณวันนี้เขายื้อเวลาเพื่อให้อายุความมันขาด
ค่ะ
ผมเจอมาหลายเคสแล้วครับพวกนี้แถไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับ
อย่าลืมเอาเทปนี้ที่ทนายเจมส์แนะนำส่งเข้าในกลุ่มด้วยนะ
ครับ
คุณบีนะ
ค่ะ
เพื่อนอาจจะแบบตอนแรกยังไม่รู้ไงแต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วอันนี้คือ
ค่ะ แต่ รู้แล้วแต่บางคนก็น่าจะรอเหมือนเดิม
ยังมีความหวัง
ค่ะใช่เขา
ยังมีบางอยู่ครับยังมี
เขาเป็นคนปาก
บางคน
อยู่
หวานครับ
บางเขาป่วยก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เคสป่วยใช่ไหม
ค่ะ
มี <laughs> เคสป่วยมีอยู่
อ๋อโอเค
ผมเจอลักษณะของการฉ้อโกงแบบนี้นะเขาจะท้าว่า
เนี่ยเคสป่วยนะครับ
ถ้าคุณไปฟ้องจะได้เงินทีหลังหรือไม่ได้เงินเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าใครไม่ฟ้องรออยู่เฉยๆฉันจะโอนให้คุณแต่โอนก็คือโอนเสร็จตังค์
เออจะเอาเงินให้ตุน เสร็จตังค์
500 1,000
โยนกระดูกให้
ทรงอย่างนี้
แต่
อืม
นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อยื้อเวลาให้ขายอายุความแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ชัดเจนนะ มาถึงคุณโจเนี่ยลักษณะก็คือสนใจไหมมาลงทุนโออะสนใจก็เอาไปให้เขา500,000
ค่ะ
โอเคลักษณะของการหลอกให้ร่วมลงทุนเนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆเปลี่ยนแค่หัวข้อเรื่อง ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ค่ะ
นั่นคือชักชวนให้ร่วมลงทุนสัญญาว่าเงินเนี่ยไม่สูญหายนะคุณเอาเมื่อไหร่ก็ได้ได้คืนหมดนะครับผลประโยชน์ตอบแทนจะสูงกว่าดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดนั่นคืออัตราร้อยละ10 20 30แล้วแต่นะครับผมถามคำนึงว่าการลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทนเท่ากันทุกเดือนมันไม่มีหรอกครับในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนของเขาบอกได้ชัดเจนเลยว่ามันคือลักษณะของการแค่หลอกให้คุณส่งมอบเงินให้เขา
ค่ะ
อนาคตชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะเอาเงินไปใช้ในทางอื่นนะครับถามจริงๆแล้วเอาเงินไปทำไมถึงไม่เขียนสัญญาร่วมลงทุนแต่เขียนสัญญากู้ยืมเงิน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณเขียนสัญญายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดข้อความสนทนาต่างๆมันไม่ใช่เป็นลักษณะของการกู้ยืมเงิน นะมันเป็นลักษณะของการร่วมลงทุนมันก็คือการร่วมลงทุนนี่แหละเพียงแต่เขียนเอกสารมาเพื่อกันไม่ให้ทางนี้ไปฟ้องคดีฉ้อโกงแค่นั้นเอง
เพราะถ้าเราฟังจากทั้งคุณ A คุณ B แล้วก็คุณโจเนี่ย
ครับ
เหมือนทุกคนจะเข้าใจตรงกันหมดเลยว่า มันเป็นคดีแพ่งหมดเลย
ไม่ผมอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังไงว่าถ้าเกิดคุณโจใช่ไหมถ้าเกิดคุณโจไปฟ้องคนเดียวมันก็เป็นคดีแพ่งไงไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่าโอ้มันเป็นคดีแพ่งอ่ะตำรวจไม่รับ
ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับซึ่งจริงๆตำรวจก็ไม่มีหน้าที่วินิจฉัยนะครับตำรวจมีหน้าที่รับ
ค่ะ
ครับ
คำร้องทุกข์
ทุก
นะครับจะคดีแพ่งคดีอาญา จะเป็น คดี ที่ไม่ใช่ความผิดทางอาญาอะไรก็แล้วแต่ตำรวจต้องรับหมด
ค่ะ
นะแล้วคุณก็แสดงความเห็นเอาว่าจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนี่คือหน้าที่ของเขาอำนาจของเขานะครับไม่มีอำนาจวินิจฉัยคดีครับเพราะคุณไม่ใช่ศาลตำรวจต้องรับหมดถ้าใครไม่รับนั่นคือผิด157 นะอันนี้ต้องบอกกันก่อนคราวนี้พอคุณไปแจ้งความปุ๊บหรือไปฟ้องปุ๊บคุณมีแค่เคสเดียวอย่างที่ผมบอกไง
ค่ะ
ศาลก็มองไม่เห็นอย่างอื่นเพราะมีแค่สัญญาเงินกู้อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมีหลายๆเคสมาประกอบรวมกันแล้วพฤติการที่แสดงออกวิธีการชักชวนวิธีการการันตีเงินวิธีการให้ผลตอบแทนนะครับแล้วก็
อืม
ธุรกิจไม่มีอยู่จริงหรือมีอยู่จริงก็ตามแต่เป็นแค่เศษเงินเอาไปลงทุนเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกฟ้อง
ค่ะ
นะครับกรณีอย่างเงี้ยพฤติการแสดงให้เห็นเลยว่าเขาต้องการเอาเงินก้อนใหญ่ไปครับ
ค่ะ
นะครับและถ้าเกิดว่าเป็นการชักชวนให้ร่วมลงทุนหลายๆคนนะครับแล้วก็มีการยิ่งมีการลงในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยอะไรด้วยก็จะมีความผิดทั้งเรื่องของพรบคอมเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับการ กู้ยืมเงินนะครับอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนด้วย นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาหลายๆลักษณะนะครับนอกจากนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ
ทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับไม่รวมถึงเรื่องของภาษีรายได้นะครับที่คุณไม่ได้เข้าระบบ
ใช่
นะครับ
ค่ะ เคสของคุณเอเนี่ยลักษณะสอบถามทนายแบบนี้คือตอนที่เขาอยู่กินด้วยกันเขาแต่งงาน
ครับ
มีทะเบียนสมรสชัดเจน
ครับ
ธุรกิจมีปัญหา
ครับ
คุณเอก็ไปกู้ยืมเงินจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเป็นหนี้สุดท้ายพอเลิกกันหย่ากัน
ครับ
หนี้ที่ได้มาในระหว่างของการมีทะเบียนสมรสเนี่ยคุณเอต้องใช้เองไหมคะหรือว่าคู่สมรสต้องร่วมด้วย
ต้องร่วมกัน ต้องร่วมกันต้องยกหลักอย่างนี้ก่อนนะครับในระหว่างที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาจะมีทะเบียนสมรสหรือไม่มีทะเบียนสมรสก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าอ๋อโทษต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะ
ค่ะ อืม
เอากรณีนี้ดีกว่ากรณีนี้คือจดทะเบียนสมรสนะครับ
ค่ะ
ครับ
หนี้ที่ก่อให้เกิดขึ้นในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับถ้าเป็นหนี้ที่เอาไปใช้ในกิจการการสร้างบ้านเรือน
ครับ
เอาไปใช้กินใช้อยู่ใช้จ่ายค่าโรงค่ารถอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้กินร่วมกันเลี้ยงลูกค่าเทอมลูกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าก่อให้เกิดหนี้แล้วเอาไปใช้ในเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นกิจการในครอบครัวต้องรับผิดร่วมกัน
ธุรกิจ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ A
ครับ
เอาไปเล่นการพนันเอาไปเปย์สาวอื่นเอาไปซื้อบ้านให้เมียน้อยแล้วก่อให้เกิดหนี้ขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับเขา
ครับ ครับ ถูกครับ
นะครับ
อืมอ่ะ คร่าวๆนะคะเสียดายจริงๆคุณผู้ชมเวลาหมดแล้วค่ะ
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบพระคุณทั้ง5ท่านนะคะที่ร่วมรายการล้วงข่าวของเราเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆสำหรับคดีนี้นะคะเพราะเราก็พยายามติดต่อไปที่ฝาแฝดทั้งพี่ทั้งน้องแล้วไม่สามารถติดต่อได้เลย
ลืมบอกนิดนึง
ค่ะ
บริษัทเนี้ยผมก็ฟ้องอยู่
เอ้าเหรอคะ
เป็นลูกหนี้ผมเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาของลูกความผมเกือบ4 ล้าน
เนี่ยส่งมาอยู่บอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เจมส์เข้ามาเนี่ยส่งมาให้ผม
โอ้โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวคุยกัน
ครับแล้วก็ขอฝากนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะ มอเตอร์มาทางนี้หน่อยครับ กรณีที่คนที่ตั้งความหวังไว้ว่าจะได้รับเงินคืนในวันที่ 28 นี้นะครับ ผมขอให้เขากลับมาไลฟ์ที่ประเทศไทย แล้วก็ใช้บัญชีตัวเองรับเงินนะครับ ถ้าเกิดไลฟ์ที่เกาหลีใต้ แล้วมีการโยกเงินไปไว้ที่บัญชีอื่น ผมจะเอาตำรวจไปจับถึงบ้านเลยครับ เจ้าของบัญชีคนนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณทั้ง5ท่านนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับล้วงข่าวประจำวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ